สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตาม pik ในช่องทาง YouTube นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ขายสำหรับสิ้นปีนี้ค่ะ เป็นเสื้อกันหนาวจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานนะคะโลเอาเลตนะคะโลสต็อกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าค่อนข้างจะมีคุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วงานนะคะสวยมากๆค่ะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นงานแบบเทรนด์แบบ นะคะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยประมาณนี้ค่ะนะคะ งานสวยมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นงาน เก้าสิบ กิโลนะคะ เป็นงาน เก้าสิบ กิโลก็กระสอบหนึ่งนะคะ อยู่ที่นะคะเก้าสิบ โลก็อยู่ประมาณนะคะ ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะสำหรับเสื้อนะคะกันหนาวนะคะ ตัวนี้นะคะปีที่แล้วนะคะสำหรับงานเซตนี้นะคะ ปีที่แล้วกระสอบจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ งานเกรดนี้นะคะ แต่สำหรับปีนี้ค่ะนะคะ โชคดีมากนะคะ เป็นปีแบบที่แบบคือมันก็จะมีความแบบโชคดีผสมโชคร้ายนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ช่วงนี้ราคาเบาค่ะนะคะ ก็จากกระสอบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตอนนี้ราคาซอฟแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่โกดังบ้าน pik แปดแปดแปด นะคะ แต่ราคาซอฟลงกว่าเดิมเยอะมากนะคะ แต่ว่าเพื่อความแน่นอนนะคะ ไปสอบถามที่เพจโกดังนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะนะคะ เนี่ยค่ะสวยมาก ตัวนี้จะเป็น ตัว hood ด้วยนะคะ เป็น hood ด้วยนะคะ เดี๋ยว pik ให้ดูนะคะ hood คือสวยมากเนี่ยค่ะ จะเป็นตัว hood นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็น hood เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ งานนะคะ งานสไตล์ญี่ปุ่นก็จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักอยู่แล้วค่ะ ทุกคน นะคะ งานสไตล์ดีมากนะคะ เป็นแบบเนี่ยค่ะ เป็นงาน crop ก็เยอะนะคะ นะงาน crop จะเน้นๆหน่อยนะคะ งาน crop เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่สี่ร้อยหกสิบเยนนะคะ สวยมากตัวนี้เป็นหนังกลัด หนึ่งสภาพใหม่สองงานแฟชั่น เหมาะสำหรับเทรนด์วัยรุ่นเลยค่ะนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นเลย ไซส์ก็กำลังดีนะคะ อยู่ที่ประมาณไซส์ S M L นะคะ เอ็กซ์ แอล มีบ้างแต่ส่วนน้อยส่วนมากจะเป็น M กับ L นะคะ งานสวยแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปนะคะ ที่เพจโกดังบ้าน pik แปดแปดแปด นะคะ พี่ pik จะมีรีวิวสินค้านะคะ ทุกวันนะคะที่เพจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานตัวนี้เป็นตัวขายดีแน่นอนสำหรับปีนี้ค่ะ ใครที่กำลังเล็งหาสินค้านะคะ ที่จะเอาไปไลฟ์สด หรือว่าสินค้าที่จะเอาไปขายตามตลาดนะคะ ออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ เพราะงานตัวนี้นะคะเอาไปประหยัดค่ะ ทุนแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เอาไปไม่ต้องซักแล้วค่ะ ตัวนี้สามารถรีดแล้วก็ขึ้นราวขายได้เลยนะคะ ตกเฉลี่ยแล้วต้นทุนสำหรับตัวนี้นะคะ ปีที่แล้วต้นทุนอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทต่อตัวนะ แต่สำหรับปีนี้ครึ่งราคาแน่นอนค่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามไปได้ที่เพจโกดังบ้าน pik แปดแปดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ